ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีน้องๆมาส่งกันนะคะ เริ่มจากได้ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะกำลังใส่แว่นปกปิดเอาเริ่มซินดี้ก่อนนะ เออ ซินดี้ค่ะ สู้ค่ะ
ซินดี้ค่ะ
ค่ะอ่าฮะชุมมาส่งก็พักอยู่กับซินดี้นะคะ อือหือ สีเขียว สีฟ้า สีประจำตัวนะคะ ต่อไปค่ะ วิเวียนนะคะ นี่ก็เจ้าแม่อูเมอร์นะ <laughs> เมื่อวานชีโดนไป สามสิบสาม เหรียญค่ะ ชีสั่งชีจองรถอะไรนะ Black car
แบ็คค่ะ
ต่อไปนะคะ น้องสาวอีกคนหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะนาตาชาค่ะ
นาตาชานะคะอือหืออืมค่ะ ก็มาส่งกันนะคะ มีสองสามสี่นางกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีนะคะ อุ้ยโอเคค่ะ โอเคนะคะ เจอกันเมืองไทยนะคะว่า
แป๊บนึง พี่พีมเดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ศัลยกรรมสวยๆแล้วกันนะคะ